ปัญหาเกี่ยวกับด้านความมั่นคงของชาติที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ สังคม และก็สิ่งแวดล้อม ยังมีความต้องการอีกมากในการที่จะขอให้ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะเป็นหูเป็นตา ให้กับสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ
ประเทศทุกประเทศ ถ้าคนในชาติ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนประโยชน์ของชาติ ประเทศนั้นจะหาความเจริญไม่ได้
ปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ อาทิ ภัยคุกคามจากยาเสพติด ปัญหาความยากจน ปัญหาการทุจริต ปัญหาแรงงานต่างชาติผิดกฎหมาย ปัญหาผู้อพยพหลบหนีเข้าเมือง ปัญหาการก่อการร้าย ปัญหาขัดแย้งทางสังคม ปัญหาอิทธิพลอำนาจมืด การแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาด้านภัยธรรมชาติ เหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติที่เกิดขึ้นที่จะต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน หรือกอรมน เป็นองค์กรที่เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงของประเทศ หวังให้เกิดผลสำเร็จของโครงการคือ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน การสร้างความรู้ในเรื่องภัยปัญหาต่างๆ ที่ก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในสังคม ตลอดจนให้มีความรักความสามัคคี และจิตสำนึกรับผิดชอบต่อประเทศชาติ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่สู่บุคคลทั่วไปได้ ซึ่งสามารถเชื่อมโยงไปสู่การรักษาความมั่นคงของประเทศได้ต่อไป
ความมั่นคงของชาติจะเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืน ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคนไทยทุกคนชาติจะมั่นคงถ้าไม่ขาดคนเหลียวแล เรายังต้องการผู้ที่จะเข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะทำงานนี้อีกมาก ท่านพร้อมแล้วหรือยังครับ ที่จะมาร่วมเป็นหูเป็นตากับกอรมน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
พบเห็นทุกปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง แจ้งสายด่วนศูนย์มิสกวัน โทร 1374